สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ เพจนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแนะนำเหรียญรุ่นเก่าบางรุ่นนะครับ คือเหรียญรุ่นเก่าบางรุ่นนะครับจำนวนการผลิตออกมาเยอะนะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าเหรียญรุ่นเก่าๆทุกรุ่น ทุกรูปแบบทุกปีพศที่เป็นรุ่นเก่าขายได้หมดนะครับ ไม่จริงนะครับ ขายได้แค่บางเหรียญนะครับ บางเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ให้สังเกตละกันนะครับ ตัวอย่างเอารุ่นนี้ก่อนละกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญ เหรียญสิบสตางค์นะครับ อ่าเหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ดูเหรียญนี้เป็นหลักเลยนะครับ สิบสตางค์แบบที่ผมรับซื้อนะครับ จะต้องเป็นสิบสตางค์ที่มีเลขหนึ่งหางยาวนะครับ เหมือนเหรียญนี้นะครับ อันนี้พูดถึงเหรียญสิบสตางค์นะครับ เหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ รับซื้อรุ่น เลขหนึ่งหางยาวแบบนี้นะครับ จุดสังเกตดูได้สองจุดนะครับ ก็คือเลขหนึ่งตรงเนี้ย หางยาวออกมาแบบนี้เลยนะครับ ปกติจะหางสั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะชี้ลงที่กลางพอพานนะครับ เห็นไหมครับ ยอดตรงเนี้ยนะครับ ปลายเนี้ยชี้ลงที่กลางพอพานนะครับ แล้วก็เลขหนึ่งหางยาวนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าเหรียญสิบสตางค์นะครับ รับซื้อเลขหนึ่งหางยาวนะครับ ราคาเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทตามสภาพนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับที่แนะนำนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับห้าสิบสตางค์ปีพศสองสี่เก้าสามนะครับห้าสิบสตางค์รุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับ อ่า อันนี้ห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามเหมือนกันนะครับ แบบนี้เรียกว่าตัวหนังสือบางนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับ บางบางเป็นเป็นแบบบางนะครับ แบบนี้ซื้อไม่เกินเหรียญละยี่สิบนะครับ เนี่ยห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามแบบนี้ตัวบางซื้อไม่เกินยี่สิบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญนี้นะครับห้าสิบสตางค์เช่นเดียวกันนะครับสองสี่เก้าสามแต่ว่าเหรียญนี้เป็นตัวหนานะครับ เหรียญหนาซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ ตัวหนาตัวบางนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวบางนะครับ ตัวบางก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์เนี่ย คือจะอยู่ห่างกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนาเห็นไหมครับ เลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันนะครับ อันนี้คือตัวหนานะครับ ตัวหนาแพงกว่านะครับ อ่าอันนี้สองสี่เก้าสามเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแบบบาง แล้วก็สองสี่เก้าสามอันนี้เป็นแบบหนานะครับ แบบหนาแพงกว่านะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ขออีกสักรุ่นนะครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงห้านาทีนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับ ยอดนิยมเลยนะครับ กระแสค่อนข้างจะดีนะครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้เยอะๆ หยิบมาเช็คสักหน่อยก็ดีนะครับ เผื่อว่าจะได้แบบ ได้เงินเที่ยวปีใหม่นะครับ หนึ่งบาทหลังวัดนะครับ มีสองบล็อกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่าที่ บางเหรียญมีราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญหลังวัดปกติทั่วไปอ่ะในกลุ่มซื้อขายตอนเนี้ยสภาพผ่านการใช้งานเหรียญหนึ่งไม่เกินสองบาทห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดนะครับ แบบพระเศียรเล็กเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้พระเศียรเล็กนะครับ เหรียญนี้พระเศียรปกตินะครับ สังเกตที่ความสังเกตความแตกต่างนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้พระเศียรใหญ่นะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ อันนี้หนึ่งบาทหลังวัดทั้งสองเหรียญนะครับ อ่าไม่ใช่เหรียญรุ่นอื่นเลยนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดทั้งสองเหรียญเลยนะครับ เนี่ยพลิกออกมา ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้พระเศียรปกติ อันนี้พระเศียรเล็กนะครับ ผมรับซื้อพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาท ราคาตามสภาพนะครับ พระเศียรเล็ก ดอเด็กคอจะสั้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้พระเศียรเล็กนะครับ เนี่ยเหรียญเนี่ยพระเศียรเล็กเห็นไหมครับ ดอเด็กคอจะสั้นนะครับ เนี่ยผมรับซื้อเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ ใครมีเหรียญในคลิปแบบที่ผมมารีวิว แบบที่ผมมาแนะนำจุดสังเกตนะครับ อยากจะขายส่งรูปมาได้นะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าส่งมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ แอท เจ็ดสามสี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ